น้องไทยไปตรงนู้นค่ะ อ่ะนับ โอ้ เอาส่วนตัวเออเอาวางวางวาง วางข้างหน้าวางคู่กันข้างหน้า เออ เอา ถอยไปถอยถอยถอยเอานับนับ นับ
จะวางไงต่อเต็มแล้ว
โค้งได้อ่อนมากนะคะ อ่ะไปอยู่ข้างหลังนะลูก คู่ที่สามเด็กชาย ภูมิระพีชัยเชิดชูกับเด็กหญิงพิชยาภาจันรุ่งศรีเชิญค่ะ เอานับลูก
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลย
อ่ะอ่ะถอย อ่ะยืนลูก สองสองตัวเออคู่ที่สี่เด็กชาย ชิสนุพงษ์แก้วเกิดกับเด็กหญิงสุชานันท์ชัยรัตนะเชิญค่ะสวยงามมากเลยนะคะ นับด้วยค่ะ เอาวางเลยลูกวางเลย หันสวยๆออกไป หันสวยๆออกไป และผู้ที่